ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะต่อยอะไรอ่ะ
ปล่อยแชทอยู่
ทำไมอ่ะ
อ้าวมีเรื่องอ่ะมีเรื่องมี story กันอยู่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมทำไมอะอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้ครับเปล่าเปล่า
ฮะมีอะไรหรือเปล่า
เปล่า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 ไม่ได้ครับเปล่า
หืมหืม หืม หืมทำอะไรอ่ะไอ้ติ๋มไปไหนอ่ะคนที่มึงชอบอ่ะ
อะ
จีบติ๋มอยู่
อะไร
เปล่า
ไม่ใช่เหรอ
ทำไมมีติ่มอีกแล้วหรอคือใคร
เปล่า ติ๋มอะไรอีกเนี่ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววันนี้คือทักมาหาสองคนเลยนะ
ว่า
ฮะ
ถามผมว่า
ทักมาว่าเออไอเด็กแสบอยู่ไหม
ทัก
อ่ะ
แล้วก็สักพักก็ถามว่าพี่อูด้งมาหรือเปล่า
อุ๊ย
ดูดิ
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ดูดิ
คือคืออะไรอ่ะ
ไม่รู
ก็ถามหาเฉยๆไม่มีอะไรเลย
้ เอ้า คนไม่คิดถึงก็ไม่ถามหาหรอกเนาะ
โอ้โหต้องคิดถึงใช่ไหมถึงจะถามหาได้เนี่ย
เอ้าถูก ไม่งั้นอยู่ๆจะพูดชื่อมาได้ไง
เปล่าเลยแต่น้องเข้าใจผิดแล้วไม่ได้คิดถึงใครเลยก็แบบว่าไม่ได้เจอไม่ไม่ได้เจอเลยไงก็แบบ ก็เลยทักดูเฉยๆว่าแบบ
อื
มาไหมอะไรเงี้ย
แต่เมื่อแต่แต่เมื่อวานก็เห็นไปกับติ๋มถ่ายรูปลงทวงทวิตด้วยกันอยู่คืออะไรวะ
ม วิใช่หรอ
ใช่
ไม่ไอติ๋มนั่นน่ะแบบว่าไอ้นี่ไงมันจกปูนคนเดียวก็เลยแบบว่าไปจกเป็นเพื่อน เดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย
อืม อืม ใช่หรือเปล่า
มันไปจกอยู่คอกหมูคนเดียวอ่ะแล้วเอาไอ้รถรถเต่ามันอะไปจก เสร็จพี่ก็เลยแบบไปไปเป็นเพื่อนอ่ะไม่มีอะไรเลยนะไอรีน
อืมไม่เชื่อครับ
แปลกๆนะเนี่ย คือไงอ่ะ
จริงๆจริง
สรุปสรุปแล้วเราจะเอาใครกันแน่เนี่ยสองสามคนเลยนะ หืมคือไง
ๆไม่ไม่เป็นน้องพี่น้องกันทั้งนั้นแหละพี่ยักษ์เป็นเสด็จพี่เสด็จน้อง
ใช่เปล่า
ใช่สิอันอันนี้รีบไปไหนกันหรือเปล่าอะ
ทำไมเหรอ
ก็เห็นว่ามีทำรูปปูนอะไรไว้หรือเปล่าพี่
อืมไม่รีบเท่าไหร่อ่ะ
หืม
เรื่องนี้คุยได้ยาวมากเลย สรุปแล้วยังไงเนี่ยเชอรี่เนี่ย
ถูก
ก็มันเป็นเด็ก
เอาเรื่องนี้ก่อน
มันมันเป็นเด็กแสบก็เลยแบบว่านี่ไงก็แบบช่วยดูแลช่วยคุมคุมประพฤติคุมประพฤติ
ก็เลยคิดถึงหรืออะไรไง ภูมิพืชยังไงอ่ะก็คือแบบคิดถึงบอกฝันดีก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบว่าช่วยขัดขัด
ฮะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรก็เห็นแบบนั้นก็คือพอเขาเดินเข้าบ้านไปปุ๊บก็ถ่ายรูปบอกฝันดีเขาคือไง วันนี้เป็นวันที่ดีฝันดีนะครับอย่างเงี้ยคืออะไร
ถูก
เอออ่าไม่ใช่ก็แบบว่าไอ้นี่ไงส่งมันเข้านอนเฉยๆวันนั้นไม่มีอะไรเลย แบบว่าอยากให้มันแบบว่าเป็นเด็กที่มันน่ารักนิสัยดีกว่าเนดีกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ ช่วยช่วยดูอ่ะพ่อเขาก็ฝากฝังไว้อะ
อันนี้คืออะไรกงเอกเหรอหรืออะไรหึกงไม่เอกอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
กงกรรมกงเกวียนมากกว่า
ฮะ <laughs> ฮะ
ไม่ไม่น่าใช่กงเอกอะไร
อันนี้คือไง หึแล้วยืนรอใครอ่ะหึ ยืนรอใครหรือเปล่า
ที่ เปล่าไปค่ะมายืนเหม่อยืนเหม่อ
ใช่เปล่ามึงไม่ยืนรอใครสักคน ชัวร์ ถ้ามึงยืนเหม่อมึงต้องไปยืนตรงนู้นนู่นมึงก็รู้ที่นี่ตรงนี้นอกแลนด์ เอ๊ะยังไงอะ
มันเหม่อตรงนั้นมันเสียงดังก็เลยมาเหม่อตรงนี้
รอใครหรือเปล่าหึ
เปล่าเลยพี่ค่ะไม่มี
ใช่เหรอ
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไร
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปก่อนละกัน
โอเคไม่ใช่โอเค
โอเค เหมือนวันนัดใครไปสักคนเชื่อปะ
แต่เขาว่าน้องไม่มา
แล้วนั่นมันหยิบโทรศัพท์เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นว่ามันหยิบโทรศัพท์เห็นเปล่า
โทรแล้วด้วย
โทรหาใครอ่ะ ติ๋มชัวร์ เชื่อปะ
เขาไม่รู้ว่าวันเขาไม่ได้เข้า
ว่าตรงเนี้ยรอใครสักคน ชัวร์ใครจะมารับอ่ะ นอกจากติ๋มเชื่อไหม
ใช่เหรอ
อืม เวลาเนี้ยติ๋มยังไงก็ต้องติ๋ม ติ๋มขับรถอะไรอ่ะ เดี๋ยวเอารถแม่เอกไปใช้
ไม่น่า
หรือต้องหาติ๋มสิ
ไม่มีเบอร์
มีเบอร์ติ๋มอ่ะ เอ้า
ไม่มีเบอร์เขา
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง
ลุงดีครับ
ลุงขายเค้กเนี่ยโทษที
ใช่เหรอลุง
หลอกหลอกหลอก
ลุงขายไม่ได้หรือเปล่า
<laughs> มาเอาลูกซองยิงตำรวจเลยไอ้สัสไอ้เหี้ยมาเอาลูกซองยิงเทพว่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มาเอาลูกซองยิงเทพว่ะอยู่กลางถนนด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกระทืบเทพก่อนแป๊บนึงมา
เข้าไปดูเลยไหม
ไอซี่ เขาบอกก็มาดิครับ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเชี่ยมันแม่นจังวะ เชี่ยมันน่ากลัวว่ะไอ้พวกนี้มันน่ากลัวมาก
จริง เขาเหงา เขาอยู่กับติ๋ม
ใคร
เด็ดพี่เนี่ยตอนนี้อยู่กับติ๋มที่เส้นบอก ฝั่งนู้นหรือเปล่าฝั่งนู้น นู่นไงเห็นติ๋มยัง
เดี๋ยวแล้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 ว เจมส์
อ้าวสวัสดีจ้า
ดีจ้าทำไรอ่ะ
อาติ๋มกำลังจกปูนอยู่
อะไรนะอย่าพูดอย่าพูดเรื่องนั้นต่อหน้าคุณตำรวจ
อ่ะ อ๋ออ๋อติ๋มไปเที่ยวมาวันเนี้ย
ฮะ ติ๋มพูดว่าอะไรนะ
ติ๋มไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมาอ๋อ
ใช่ ไปเที่ยวมาจุ๊ๆอย่าบอกใคร
ไปกับใครอ่ะติดไปกับใครเหรอ
ติ๋มไปกับใครอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวติ๋มไปคนดีเอ้าห้ามบอก
ไปที่ไหนไปที่ไหนฮะ
ไปกับบ่าวนี่สองคน
ฮะ เรานี่
ดาวนี่
แล้วนี่จะไปกับใครอ่ะ
ปูนปูน อ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปกับพี่ไม้เอกเนี่ย ติ๋มไปยืม
<laughs>
ติ๋มไปยืมรถ
อย่าลืมอย่าลืมบอกให้เขาคาดเข็มขัดนะ
รถพี่โจคนดีมานี่นู่นคันดำนู่น
พี่ไม่อย่าลืมเข็มขัดนะพี่
เอ้ย เอ้ยตายตายตาย
ตายแล
อะไรตายอะไรอ่ะตาย
้ ว
เอาสักคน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 
อะไร ไม่ใช่ก็คือเดี๋ยวน้องมันจะเป็นอันตรายไงคุณตำรวจได้ไปคนเดียวใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
นั่นก็ว่าเป็นท่าน
อาใส่ว่าในเข็มขัดนะพี่ผมไหว้ละจริงจากใจตำรวจงานไล่พี่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวติ๋มซ่อมรถกัน
คุณนวลเนี่ยฮะ
ครับ
คนที่เขาชื่องูด้งเขายังส่งเขาส่งรูปมาประมาณอ่าผมเช็คกัน สี่รูปเป็นภาพคุณโนเนียกำลังนัวกับผู้ชายอยู่อะฮะ
นั่น
ใช่เหรอ
ใช่ฮะมีที่เลเวลที่
นั่น ไอรีนไอรีนคิดดูไอรีนคิดดูนัวกับผู้ชาย
หลอมเล่แล้วก็ แล้วก็
อืม
แต่เขาแจ้งว่าผู้ชายโดนลวนลามหมดเลยฮะ
นั่นผู้ชายโดนลวนลามหมดเลยแล้วไม่คิดว่าผู้ชายเขาจะลวนลามผมบ้างเหรอครับ
ใช่ฮะ ไม่รู้ฮะทางพยานปากคำคุณเอ่อเขาชื่อ
อ่ะพี่ไม่เอกรีบไปเร็วแล้วหมูถึง
งูด้ง
ขึ้นรถขึ้นรถก่อน
เวลาแล้ว
นะฮะ
ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวขึ้นขึ้นขับก่อนฟังขับ
เขาบอกว่านั่นแหละตามนั้นเลยฮะ
อืม
ฟังขับฟังขับ
เขาแจ้งว่า
ครับขอบคุณ
อ่ะ
ลวนลาม
ครับ
ฟังครับ
ครับ
ครับผมอ่าผมมาแจ้งแค่นี้นะฮะ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ครับผม ครับผม
อ่าได้เวลาแล้วแล้วหมู
ครับผม เอ้ยรูปไหนรูปไหนรูปไหน
ครับ
ฮะ
ไปบอกตำรวจทำไมล่ะเนี่ย
รูปไหนรูปไหน รูปไหน
ติมติมกำลังจะไปเที่ยว เอาไปข้างนอก
ตำรวจ ตำรวจไปดัก
เล้าหมูเลยเจ็ดไม้เล้าหมูเจ็ดไม้เลยเดี๋ยวมีไปสองคันผู้เดียวกับสามสอง
อ๋อไม่ใช่ติ๋มพูดเล่นเฉยๆติ๋มจะไปนู่นไปไปเคี้ยวหัวปวดหัวปวดหัว
อ๋ออ๋อแล้วไปแล้วโห ไปไหน อ๋อโอเคหัวโปโดโอเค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 
ค่ะ
มาแล้ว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  <laughs> มนรักนักจกปูนเหรอ ฮะ ใช่ปะฮัลโหล
หืม
อยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่ครับ
มนรักนักจกปูนเหรอ
น่าจะใช่
หึ เป็นอะไร หรือเป็นอะไรอ่ะ ฮะ ฮัลโหล
คะ
เป็นอะไร
เปล่าไม่ได้เป็น
นั่นน่าเสียงเหมือนเป็นนะ
กองไหนอะ
อ่ะกองนี้หรือเปล่าอ่ะติ๋มไม่แน่ใจ อ่ะกองนี้ได้สองกอง
จบเลย
จกเลย อ่ะจกแล้วนะไม่รอแล้วนะ อ่ะใช่ตรงนี้น่าจะมี
แล้วถ้าเราไม่มีรถคันนี้เราจะเอา
อ่ะตรงนี้น่าจะเหลืออีกนานอยู่อ่ะเอาคุณลุง น่าจะเหลืออีกนานนะคุณ
ลุงไหนลุงไหน
อ่ะคุณพี่ชายพี่คุณชายโนเนีย อ่ะเดี๋ยวติ๋ม
ลุง ขึ้นเขาขึ้นเขา <laughs> ขับรถไงของเขาน่ะ ขับรถอะไรอ่ะ
ถ้าจะซ่อน เอารถมา
ซ่อนเหรอ
นี่
ซ่อนเอารถมาซ่อนไว้อะ
บาวนี่อยู่นี่
<laughs> นี่คือ <laughs> เฮ้ย ไป เมื่อกี้หนูได้จบปะ
ไม่ครับไม่ได้จบ ได้หมดครับ
พันเกมแกล้งติ๋ม สงสารนะนะ
แล้วพี่จะถามเขาว่าเป็นอะไร
ทำอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็คิดแล้วไง
<laughs> หมันหน้าไม่เอกเรื่องของเรื่อง <laughs> ไม่เอกมึงทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เอกจอดทำไม
อะไรนะพะยะค่ะ
มึงจอดทำไม
ก็หน่วยไงใครคันนั้นไปก่อน
สรุปเอาไงสรุปเอาไง สรุปเอาไงสรุปเอาไงอ่ะ
เอาเอาไงคืออะไร
ฮะจะอูด้ง
คือ
หรือจะติ๋มหรือจะเชอรี่
ไม่ไอติมมันแบบว่ามันจกปูนคนเดียว
เฮ้ย
ตอนนี้ไง ตอนนี้
คือเราไม่มีใจเอ้ยถ้าเราถ้าเราไม่มีใจเราไม่มาจบเป็นเพื่อนเขาหรอก
ก็กลัวมันอันตรายไงพี่ค่ะ
อืมเรามีใจให้เขาไง
แล้วแบบสงสงสารไงคือแบบมันก็ต้องแบบทำใช้หนี้ภาษาจาขอบกับซอสพริกไง
ใช่เหรอทำไมอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ ไอเรื่องที่ไปอันเจลไง
เท่าไหร่อ่ะ
ปูนสามร้อยกว่าถุงมั้ง
ฮะเขาโดนเรื่องอะไรอ่ะ
โดนโดนยัดยาไง
ใครยัดวะ
ที่ขึ้นตึก ks อะไม่รู้
<laughs> ใช่เหรอจริงเหรออะไรรู้ป่ะ
หึใช่ก็ตอนนี้เขาเป็นเอ่อ
รู้ไหม
ลูกน้องซอสพริกน่ะเขาต้องดูแลคุณหนูซอส
เต็ม
อ้าวว่าไงเหรอ
เอ็งทำงานใช้หนี้ใครวะ
อ่าเอออืม
ฮะ เหรอ
อ่าติมทำงานเก็บเงินน่ะ
เก็บเงินไปทำอะไรอ่ะ
เก็บเงินไปเปิดบริษัทปูน
ไม่เอาที่บอกว่าใช้หนี้ดิปูนน่ะ
พ้นแล้วนี่นี่ไม่มีแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วนี่ใครแล้วนี่ใคร
แล้วได้ข่าวว่า เราขึ้นไปจกปูนที่ตึก ks เหรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
อ๋อใช่นานมาแล้วมาก
อืมแต่ขึ้นขึ้นไปทำอะไรตอนแรกไม่รู้หรือว่าอะไรยังไง
ๆอืมอ่าไม่รู้ว่ามันคนคุมอยู่
แล้วเราโดนอะไรมั่ง
อ่าตอนนั้นอ่ามีคนเล่าให้ฟังว่าโดนเก้าสิบเก้าใบ
<laughs> กี่นาทีอะ
อ่าสิบหกชั่วโมง
สิบหกชั่วโมง
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วเป็นไงมั่ง
อ่าตอนนี้ดีแล้ว
รู้สึกไงมั่ง
รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย
ไปไปไปจกอีกไหมล่ะ
อ่าจะดีเหรอไม่ดีมั้ง
ไปว่าล่ะ
อ่าขึ้นได้ไหมอ่ะ
ก็ถามว่าไปหรือเปล่า
เออไปได้ก็ไปนะเนี่ย
อยากไปเหรอ
อยากไปอยู่แต่กลัวโดนขวดหนมเสียบหมา
<laughs>